สวัสดีครับคลิปนี้ครับมาค่ำๆนิดนึงครับพอดีว่ามีรุ่นน้องครับเป็นเซียนท้องที่เซียนพื้นบ้านครับได้เช่าพระเหมาทางออนไลน์มาครับก็เลยเอามาแบ่งต่อครับชุดนี้ครับได้เหมาบ้านมาครับไปติดตามครับว่าชุดนี้มีอะไรกันบ้างครับเราจะซื้อกันได้หรือเปล่าติดตามนะครับ นี่ได้อะไรมาใหม่เนี่ย
มันเนี่ยมีเหมาบ้านมาเลยเนี่ย
พระบ้านอะไรเงี้ยเนี่ย
ใช่
อืม มีชิ้นหลักปะเนี่ย
เหมือนจะมี เนี่ยพอราคา
นะ
มันน่าจะได้ราคานี้
ก็มีอันนี้เนาะคล้ายใช่ไหม
ใช่
ก็เป็นหลักฐานแล้วอย่างอื่นมีปะ
อย่างอื่น
มีไหม
นี่นี่
โอ้นี่ก็พอได้อยู่นะแต่ไม่แพงมากอยู่นี่ถูกลงเยอะ ขายไงอะขายเป็นชิ้นหรือขายเหมา
เน้น เน้น
เอาไงดี
เหมาเลยแล้วกันพี่
มันบางอย่างก็รู้จักอะแต่ว่าส่วนใหญ่เป็นผ้าบ้านนะดูแท้ๆอยู่
รวมๆไป เน้นจำนวน
เน้นจำนวนเอาเท่าไรหมดเนี่ย ก็จะมีที่ไหนที่พอได้หน่อย เอาเท่าไหร่
อืม เอาสักแปดพันแล้วกันพี่
อืมเอาสักห้าพันได้ไหม
โอ้ไม่ได้
เหมาแพงไหม
เหมาว่าแพงพี่ชุดนี้ เอาสักเจ็ดพันห้าได้ไหม
แรงไปหน่อยดิไม่รู้ที่เยอะเลย ยังไม่ได้
รูปหล่อเก่าแล้วพี่นะ
ไม่ไม่ได้ทำการบ้านอะไรเลยเนี่ย แต่น่าจะมีหลักร้อยหลักแล้วน่าจะเยอะอยู่นะ ไอ้รูปนี้กัน อะไรที่ไหนรู้วะคุ้นๆเนี่ย
พระอยุธยาพี่หลวงพ่อหลวงพ่อมี
เล่นไหมน่าจะพอมีราคานะ หกพันแล้วกัน
อืมไม่ได้กำไรนะ
เนาะ
เอางี้พี่เอาเจ็ดพันแล้วกัน
เจ็ดพันนะ ได้เจ็ดพันมาจัดไปลองดูวัดดวงดู
ครับผมครับพี่
โอเคโอเคจัดไป